เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงของพระเอกกระทิงขุนณรงค์สำหรับหนุ่มพลณวัฒน์ล่าสุดเจ้าตัวโดนถามถึงเรื่องของเพื่อนโดยหนุ่มพลเผยว่ากระทิงไม่เคยมาชวนตนเลยและตนไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ด้วยมีอะไรก็จะปรึกษาคุณพ่อตลอดตั้งแต่เป็นข่าวยังไม่ได้คุยกับเพื่อนเพราะติดงานอยู่ซึ่งหนุ่มพลบอกว่าเจอกระทิงล่าสุดตอนไปรำบวงสรวงตอนละครออนแอร์วันแรกที่ผ่านมากระทิงไม่เคยชวนลงทุน Forex สามดี ส่วนมากจะคุยกันเรื่องชีวิตปกติเรื่องละครเรื่องเล่นกีฬามากกว่าถามว่าสนิทไหมก็สนิทจากการร่วมงานกันมาและเป็นเพื่อนร่วมช่องด้วยยืนยันว่ากระทิงไม่เคยชักชวนอะไรเลยทุกครั้งที่เจอก็จะคุยกันเรื่องเฮฮาสนุกสนานมากกว่าถามว่าเป็นห่วงเพื่อนไหมก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายอีกอย่างส่วนตัวไม่ค่อยสนใจเรื่องการลงทุนทางการเงินด้วยไม่ได้ดูเพื่อนไปออกโหนกระแสเพราะติดงานย้ำว่าเข้าใจได้ที่ถูกถามเพราะสนิทกับกระทิงแต่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้